คลิปหลังจากนี้จะเป็นคลิปที่คุณพ่อท่านหนึ่ง รับสายจากมิจฉาชีพที่ใช้ เอ ไอ ปลอมเป็นเสียงลูกสาวลองฟังดูค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีลูก
ฮัลโหลพ่ออยู่ไหน
ก็เดินอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่โทรหามีอะไรจะให้ช่วยแป๊บหนึ่ง
อ้าวว่ามา
ออกมาเอาของของนายแล้วเงินมาไม่พอว่าจะขอยืมพ่อก่อน
โอ้เอาที่เท่าไรลูก
มันพ่อมีถึงหมื่นไหม
นี่
มันขาดอยู่สามหมื่นแปดไง
โอเคสามหมื่นแปดเดี๋ยวพ่อโอนให้นะ
เดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูให้พ่อโอนจ่ายให้เลย
ใช่ลูกสาวจริงนะ
ใช่ หนูอยู่ร้านเขาแล้วไงลืมเอาโทรศัพท์โอนตังมา
หนูเกิดวันที่เท่าไหร่ ฮัลโหล กิ๊ก ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
หนูเกิดหนูเกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าวพ่อจำไม่ได้เหรอ
อ้าว นั้น ยืนยันตัวตนหน่อยสิว่าใช่จริงอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปให้ดูหนูมาเอาเฟอร์นิเจอร์ไง
ในใจนะว่าไม่ได้หลอกไม่ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะ
ใช่ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปให้ดู
หมายถึงกลับไป ถ่ายรูปไปดูหมายถึงไงให้โอนให้โอนเลยตอนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะเดินผ่าน เอ ที เอ็ม แล้วก็มาออกกำลังกาย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโอนให้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวพ่อโอนให้ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงประมาณ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อโอนให้ได้
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูเฟอร์นิเจอร์
ไม่เกี่ยว ต้องรู้ว่าเป็นลูกสาวนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
โอเค
ใช่จริงนะ
เดี๋ยวหนู ใช่เดี๋ยวหนูเอาเลขบัญชีให้
แล้วลูกเกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าวโอ้โหพ่อไม่เชื่อหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์
ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปถ่ายให้ดู
ก็จะโอนแล้วจะถ่ายให้ดูได้ไงหนูเป็นหนูเกิดวันที่เท่าไหร่
เอาก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเฟอร์นิเจอร์ที่หนูซื้ออ่ะเดี๋ยวส่งไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไฟนี้แต่พ่อไม่ได้เอา
ไอ้ก็พ่อไม่เชื่อไงก็เดี๋ยวกลับไปถ่ายดู
ไม่ใช่พ่อกลัวว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์
ไม่ใช
พ่ออยาก่ พ่ออยากรู้ว่าหนูเกิดวันที่เท่าไหร่
ไม่ใช่ เอา
อ้าว หนูเกิดวันที่เท่าไหร่
พ่อไม่เชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
พ่อจะคุยกับเจ้าของร้านเขาไหมล่ะ
ไม่หนูเกิดวันที่เท่าไหร่ ฮัลโหล